สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆมาดูการเลี้ยงมดแดงในขวดน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมุ้งนี้นะคะมุ้งนี้ดิฉันเคยเอาเลี้ยง ตั๊กแตนมาก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดิฉันก็เลยเอามาเลี้ยงมดแดงต่อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเรียงรายอยู่เนี่ยคือขวดน้ำเปล่าดิฉัน ทำรังเทียมของมดแดง เอามาไว้ประมาณ15ขวดค่ะอยู่ในมุ้งตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะที่ห้อยอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่แขวนห้อยอยู่แถวนั้นนะคะคือประมาณ15รังนะคะ แล้วดิฉันก็ไปหามดแดงมา7รังค่ะเพื่อนๆ7รังแบบคือรังใหญ่กับเล็กผสมกันนะคะ คือดิฉันก็เอามาวางไว้ในมุ้งนะคะ ก็คือสรุปคือเขากัดกันตายเกินครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ดิฉันก็เลยได้มดแดง แค่สามรังค่ะ3ขวดค่ะ ก็มีขวดที่ คลุมพลาสติกสีดำเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่ไม่คลุมอีก2ขวดค่ะเพื่อนๆด้านโน้นอีกขวดหนึ่งค่ะ ที่มีมดแดงอยู่ในนั้นนะคะ นั่นค่ะที่เขาอยู่ในนั้นอ่ะ ดิฉันได้เอามาเปรียบเทียบดูว่าระหว่างคลุมพลาสติกสีดำกับไม่คลุมคือเขาจะเข้าอันไหน คือเขาจะเข้าอันที่ ไม่ใช้พลาสติกคลุมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันใช้พลาสติกคลุมเนี่ยเขาจะเข้าแค่อันเดียวค่ะกระปุกเดียวคือกระปุกที่มิดชิดหน่อยค่ะ กระปุกที่ นี่เขายังไม่เข้านะคะเพื่อนๆ นะคะที่เป็นพลาสติกแยกออกอะค่ะเขายังไม่เข้า เขาจะเข้าตัวโน้นค่ะเต็มไอ้นี่เลยค่ะ เต็มขวดเลย ไอ้ที่เขาเป็นห่อๆเขาทำเองนะคะคือเขาจะทำใย เอาใยมาไอ้ชักใยค่ะออกมาแล้วก็มาเชื่อมต่อกัน ก็จะเป็น ห่อตัวเขาเอาไว้ค่ะเพื่อป้องกันอันตราย เนี่ยค่ะ แล้วนอกจากสามรังแล้วนะคะ3ขวดเนี่ยค่ะเขากำลังก่อตัวค่ะเพื่อนๆ เขากำลังก่อรัง ขึ้นอีกประมาณ3รังค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านโน้นอีกรังหนึ่งนะ ที่เขาจะกำลังจะก่อรังขึ้นมาใหม่อะค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันจะให้เขาขยายเองค่ะเพื่อนๆเพราะว่าดิฉันจะไม่หาไอ้มดแดงเข้ามาในรังนี้เพิ่มนะคะเพราะว่าถ้าดิฉันเอามดแดง มาเพิ่มในรังนี้ดิฉันคิดว่าเขาน่าจะกัดกันตายเยอะอีกเหมือนเดิม ตัวเก่าตัวใหม่คือต้องกัดกันแน่ๆเลยค่ะดิฉันก็เลยคิดว่าเอาแค่นี้พอ จะไม่หามาเพิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าหามาเพิ่มเขาก็ต้องกัดกัน ตายอีกถ้าจะเพิ่มก็น่าจะทำเป็นแบบว่าเป็นแบบโต๊ะอะค่ะเพื่อนๆดิฉันจะทดลองแบบโต๊ะเลี้ยงแบบโต๊ะดูว่า จะเป็นแบบไหน แต่ตอนนี้คือดิฉันทดลองเลี้ยงในมุ้งค่ะในมุ้งที่เคยเลี้ยงตั๊กแตน ที่เห็นนี่คือขวด น้ำเปล่าเราก็สามารถเอามาต่อยอดเป็นรังมดแดงได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็จะมีไข่ที่เห็นคือเขาเรียกไข่ฝากนะคะเพื่อนๆ ไข่ฝาก ไข่ฝ้าเหรอ บางคนก็ได้ยินเหมือนเป็นว่าอะไรนะไข่ฝ้าเหรอหรือไข่อะไรเนี่ย บางคนก็บอกไข่ฝากดิฉันจะเรียกไข่ฝากแล้วมันง่ายดี ไข่ฝากนี่ก็จะเป็นตัวมดแดงนะคะเพื่อนๆโตมาเขาก็จะเป็นตัวมดแดง เนี่ยเขาก็จะขยายแบบว่าขยายพันธุ์ขยายอาณาจักรของเขาให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดิฉันเชื่อว่าอีก น่าจะ เต็มที่เดือนหนึ่งแล้วกันนะเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยดิฉันคิดว่า ต้องมีมดแดง ทุกขวดแน่ๆเลยเพราะว่า เขาไอ้นี่เขาจะขยายไอ้พันธุ์ได้ ไอ้นี่ได้รวดเร็วมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไข่เขาเยอะมากๆเลยในแต่ละรังนะคะเพื่อนๆ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็กำลัง สำรวจในขวด บางขวดก็จะ ไปทำใยเอาไว้แล้วค่ะทำใย ดิฉันก็จะให้น้ำแดงค่ะน้ำแดง อาหารเขา ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ส่วนมากเขาก็จะกินน้ำมากกว่า น้ำที่เห็นก็จะแห้งแล้วค่ะใกล้แห้งหมดละเดี๋ยวต้องเอามาเติมใหม่ละ อาหารไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่น้ำนี่จะเป็นหลักเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะพามาดูใหม่ค่ะว่า วิวัฒนาการของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะขอให้เพื่อนๆโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ